สังพลังย่าพลังพองดิ เอาไปซะนี่คือการเป็นสุดท้ายของฉันยูกิ ยูกิดูมากไปเปล่า บอลเกนกีไปแดกอ้าว คาถาเอ้ยไม่ใช่กระสุนวงจักรเดี๋ยว อ๋อพี่อ๋อ ไป ข้าพูดตึกเลือกนะวาลีพิฆาตคาด วาลี ห้อง เบนซังไม่เห็นถูกก็ฉันจะช่วยเบนมึงทำอะไรเบนขี้ ไอ้นี่มันแข็งแกร่งเกินไปไปดีกว่า เบื่อจริงๆไอ้พวกบ้าดิเมะเนี่ย บ้าไปแล้ว ฉันจะช่วยเบนกลับมาให้ได้บังไข่พองฉันจะช่วยเบนไม่ได้อะไรอีกคือ เจ้ามาแล้วสินะ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าคือผู้ร้ายผู้ร้ายที่อะไรกูเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้ผู้ร้ายเพราะว่าเจ้าได้เยี่ยวใส่โถเยี่ยวเพื่ออะไรกูก็เยี่ยวทุกวันเพราะว่า มึงมาดูดีๆแล้วกันอย่าแตะต้องตัวข้า เอ้ามันไม่อยู่ตรงนี้เฮะจะเอ๋ไอ้เหี้ย ข้าบอกแล้วว่าเจ้าอย่าแตะตัวข้ากูบอกมึงซะที่ไหนหยุดนะนี่คือเดธโน้ตถ้ากูเขียนอะไรไปมึงก็ต้องตาย กูไม่เชื่อมึงหรอกปัญญาอ่อนชิบหาย <laughs> ไม่เชื่อกูสินะจัดให้พี่น้องเขียนเขียนเขียน เจ้าจะได้ตายภายในอีก40วิ ตายด้วยโรคอะไรเนี่ย โรคหัวใจ เอาละ4 ชั่วโมงผ่านไป ทำไมกูไม่ตายเอา ฮะ หรือว่า กูลืมเขียนนามสกุล เฮ้เป็นความผิดไม่ใหญ่นามสกุลเห็นไหมกูบอกแล้วกูได้บอกนามสกุลมึงสักครั้งยังล่ะ ไม่เอานี่ไปแดกซัก กระสุน กระสุนกระสุนกระสุน กระสุนอะไรของมึงมึงเลิกเล่นได้ยัง โอ้อย่าตอแหลหน่อยเลยมึงลุกขึ้นมา กูบอกมึงกี่ครั้งว่าอย่าดูอนิเมะมึงไม่เชื่อกูสักครั้ง ดูอนิเมะมากไปเปล่า กูดูก็เป็นเรื่องของกู ดูอนิเมะมากไปกูรู้ทำไมมึงต้องดูอนิเมะด้วยเพราะมันสนุก กูบอกถ้ามึงดูอนิเมะอีกต่อไปกูจะยำมึงแน่เข้าใจเข้าใจ ดูก็เป็นเรื่องของกูดิไอสัตว์ แปลงร่างไททัน เจ็บไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย อ๋อ ไททันอย่าไปทำมันเลยเพื่อนมันแค่ชอบดูอนิเมะตามปกติ ไอ้เหี้ยมันดูอนิเมะจนบ้าแล้วเฮ้ยอนิเมะมันทำอะไรผู้คนไม่ได้ ทำอะไรผู้คนไม่ได้ทำอะไรผู้คนไม่ได้ มันจะมากไปแล้ว ดูมันสิเพื่อน เอาอีกแล้วอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ย มึงตาย เอาที่มึงสบายใจอะ ไม่เจ็บหรอก เหรอได้ซ้ายขวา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  มึงต้องเจอ เกียร์ สอง หมัดปืนไรเฟิลยางยืดโอ้ ไรเฟิล เอาไปซะ ยางยิงยาว ปักกระเป้า ยิง ชุบ ชุบชุบ เฮ้ยเพื่อนฉันว่านายชนะแล้วล่ะ เฮ้ย ถ้าใครไม่กดไลค์แล้วก็ subscribe กูจะตามไปฆ่ามึง กูว่าชาติหน้ามันจะฆ่าเขาได้ก็ไม่รู้เหรอกูฆ่ามึงก่อนแล้วกัน มึงขอโทษกูล้อเล่น